สวัสดีครับ วันนี้พบคลิปงานซ่อม ISUZU MU-X นะฮะ ซึ่ง ISUZU MU-X แล้วก็ HILANDER หรือว่า 4x4 นะฮะ ที่เป็นรุ่น ESC ก็จะมีปัญหานี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ แล้วก็ไปทำการซ่อมนะ ปั๊มก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ไปกันครับ ก่อนทำการซ่อมเดี๋ยวเรามาอ่านวิเคราะห์ปัญหาก่อนนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะฮะคันนี้มีโค้ดอยู่ 2 โค้ด ก็คือโค้ด Yaw Rate Sensor แล้วก็โค้ดPressure Sensor นะฮะ แต่เราอ่านพบ 1 โค้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมน่าจะมีการลบมาแล้วนะครับ ไปดูงานซ่อมกันครับ นี่เป็นหน้าตาของโมดูลของ ISUZU นะฮะ MU-X นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะฮะ นี่ฮะรหัส 23 นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับก่อนจะนำรถไปทดสอบเดี๋ยวเราลองมา recheck ก่อนนะฮะอ่านโค้ดนะฮะอันนี้จะมีขึ้นโค้ด ไม่สื่อสาร ซึ่งเราถอดออกไปซ่อมนะฮะ Master Cylinder นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองลบเลยนะครับผม อันนี้โนแล้วนะฮะ ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับ ISUZU นี่นะฮะ ดับแล้วครับผม ABS นะฮะ ABS ดับแล้วนะครับ ไฟเบรกมือดับแล้วฮะใช้ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบวิ่งกันครับ เราไปทดสอบวิ่งกันเลยครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ เราก็นำรถมาทดสอบ วิ่งนะฮะ สำหรับ ISUZU MU-X นะฮะหรือว่าเป็น All New ISUZU รุ่นปี 2012 ขึ้นมาที่มีระบบ ESC นะฮะ ก็จะมีปัญหาตัวปั๊ม ABS เสียนะครับ ก็นำมาซ่อมกับทีมงานโปรคาร์ได้นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเสียกันเยอะแล้วนะฮะทีมงานเราก็จะหาอะไรมาซ่อมให้ลูกค้านะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่เราก็นำมาทดสอบวิ่งจริงนะฮะ ก็ไฟไม่โชว์แล้วนะครับ จะมีไฟ ABS ไฟถลาย ไฟเบรกมือขึ้นนะฮะถ้าเสียนะฮะ อันนี้เราก็มา ลองวิ่งใช้งานจริงนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ